ร่วมงานผู้การ ไม่ได้ให้ด้วยเหรอไม่มีก็ฝากจากเด็กมาไม่ฝากเหรอ
การบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการของจังหวัดปราจีนบุรี มีจำนวน 71 คนรับ
ซึ่งได้ดำเนินการตามขั้นตอนมาโดยลำดับนั้น เพื่อให้การปฏิบัติในขั้นต่อไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 2
ผมต้องขอแรงพี่ๆนะครับช่วยกันส่งเสริมนะครับ แล้วก็ทหารเองก็ไม่ได้เก่งในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ให้แนวทางปฏิบัติของกองอำนวยการแต่ละส่วนเป็นไปในแนวทางเดียวกันทำให้เกิดหลังการปฏิบัติ เพื่อนำปัญหาข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะที่ได้จากการฝึกนำเป็นการฝึกการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่เฉพาะส่วนของเจ้าหน้าที่ในกองอำนวยการ
หรือว่าองค์กรภาคเอกชน โดยมีสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดเนี่ยได้รับอนุมัติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ให้การเราได้มีการพูดคุยกันมาแล้ว ผมทราบดีว่าในขอเปิดการฝึกการบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีณ บัดนี้ ช่วยเหลือประชาชนของหน่วย สถานภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราใช้ในการบรรเทาสาธารณภัยจัดแพทย์จัดพยาบาลพร้อมอุปกรณ์นะครับรถนะครับฉุกเฉินต่างๆไปช่วยนะครับ
จากส่วนความช่วยเหลือประชาชน จากการช่วยเหลือประชาชน สองขอรายงานสถานการณ์สภาพดินฟ้าอากาศประจำวันที่ 20
เป็นต้นน้ำลำธารนะครับตรงจุดแดงนะครับจุดแดงของที่นะครับ ของ กองบริการนะครับ กองบริการ
พื้นที่หมู่ 8 บ้านคลองเรา ตำบลหนองกี่ อำเภอ
บ้านของเราน้ำได้ล้นทะลักมา บ้าน
ในส่วนของจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทางด้านขวา
ซึ่งแบ่งเป็น3ขั้นตอนคือก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัย การซักซ้อมแผนใหญ่ การเตรียมปรับภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การเตรียมการจะต้องมีฐานข้อมูลในการรีเชื่อมโยงติดต่อ เพราะทุกส่วนต้องเข้าใจว่า รวมถึงการจัดทำแผนของหน่วยงานตนเองที่จะรองสารของหน่วยงานเมื่อเกิดเหตุการณ์ในที่ทุกหน่วย จะซึ่งมีข้อปัญหาข้อข้องต่างๆนี้ได้ทั้งจัดทำนะครับเพื่อในกรอบความสามารถและทรัพยากรที่มีภายในหน่วยงาน การจัดการระบบสารสนเทศ